เผยความลับรอยด่างอายุ ทำไมเกิดขึ้นและวิธีทำให้ผิวใสไร้รอยใน สาม ขั้นตอน ให้ข้อมูลว่า รอยด่างอายุเป็นจุดสีน้ำตาลหรือดำที่เกิดขึ้นบนผิวบริเวณที่โดนแดดบ่อย เช่น ใบหน้า มือ และไหล่ โดยมีสาเหตุหลักจากผิวผลิตเมลานินมากเกินไป ซึ่งอาจเกิดจากแสงแดดแรง การขาดสารอาหารเช่น สังกะสี การเปลี่ยนแปลงฮอร์โมน และระดับน้ำตาลในเลือดสูง วิธีป้องกันและรักษารอยด่างอายุให้ผิวกลับมากระจ่างใส มี สาม ขั้นตอนดังนี้ ป้องกันรังสี ยู วี โดยการใช้ครีมกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ plus ทุกวัน และอาบแดดยามเช้าอย่างปลอดภัย เพื่อรับวิตามินดี บำรุงผิวจากภายใน โดยการเพิ่มอาหารที่มีสังกะสีและวิตามินซี เช่น มะละกอ ฝรั่ง และผักคะน้า เพื่อเสริมเกราะป้องกันผิว ใช้เซรั่มที่มีวิตามินซีและกรดไกลโคลิก ช่วยลดรอยด่างในเวลาเพียง แปด สัปดาห์ การดูแลผิวด้วยวิธีง่ายๆเหล่านี้ที่เหมาะกับสภาพอากาศร้อนของประเทศไทย จะช่วยให้ผิวสวยสุขภาพดี และลดรอยด่างอายุได้อย่างมีประสิทธิภาพ